ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทางเพจนายช่างของเรานะครับ ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันการทำงานอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือการบอกกระแสรวมที่จ่ายโหลด นะครับ หรือชาร์จแบตเตอรี่ไปนะครับ ว่าใช้โหลดไปกี่แอมป์แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ switching นะครับ แบบโมปรับค่าได้นะครับ ซึ่งเดิมเป็น switching ของพวกระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ก็เอามาโมใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อการชาร์จแบตบ้าง การ test โหลดต่างๆบ้างนะครับ โดยวันนี้นะครับก็จะมาโชว์ฟังก์ชันนะครับ การบอกกระแสรวมที่จ่ายโหลดไปนะครับ ว่าแต่ละครั้งจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไม่มีการจ่ายกระแสนะครับ ในแบตระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเข้าไปที่แบตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ เอ เอช นะครับ ก็คือจะเป็นค่าแอมป์นะครับ เราก็จะไปแปลงเป็นวัตต์ก็ได้นะครับ แต่เราก็ดูเป็นแอมป์ก็ได้นะครับ ว่า เครื่องเราจ่ายโหลดไปกี่แอมป์แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มจะขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เจ็ด แอมป์นะครับ อ่า เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์สิบ แอมป์แล้วนะครับ ก็ เป็นการบอกกระแสรวมนะครับ ว่า เราจ่ายโหลดไป ทั้งหมดวันนี้กี่แอมป์นะครับ ก็เป็น ฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับเก็บ Data การทดลองต่างๆนะครับได้นะครับ อย่างผมจะทดสอบการชาร์จแบตนะครับว่า ผมจ่ายไปกี่แอมป์แบตถึงจะเต็มนะครับ ลองปล่อยแบตจนหมดแล้วก็ชาร์จเข้าไป ใช้กี่แอมป์ในการชาร์จจนมันจะเต็มอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ในการทดลอง ก็แล้วแต่แต่ละท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับผมก็มาแนะนำให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ส่วน การใช้งานของแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสามสอง แอมป์แล้วนะครับ ศูนย์จุดสามสอง แอมป์นะครับ ไม่ใช่ สามสิบสอง โทษทีนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เราจะหยุดใช้งานมันก็ปิดเครื่องใหม่ มันก็จะเริ่มเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวกระแสรวม ทีนี้ผมจะลองปิดนะครับ และก็จะเข้าไปกดแนะนำฟังก์ชันนะครับ ตอนนี้ผมปิดแล้วนะครับ กระแสรวมที่จ่ายไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เดี๋ยวรอศูนย์จุดสี่สาม แอมป์นะครับ ในการทดลอง จ่ายโหลดออกไป ช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ โดยปกตินะครับ เครื่องนี้มันจะ ไม่ได้ถูกตั้งไว้แบบนี้นะครับ มันจะถูกตั้งไว้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาลอง เล่นกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้อง ปิดเครื่องใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ การปิดเครื่องนะครับ หรือว่าเราจะถอดปลั๊กเลยก็ได้นะครับ หรือจะกดแช่ไว้ให้มันดับเองก็ได้ ในส่วนของการเข้าไปตั้งค่าใช้งานนะครับ เราจะต้องกด แช่ไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่าจะขึ้นตัวอักษรแบบนี้นะครับ เราค่อยปล่อยนะครับ เมื่อปล่อยมันจะอยู่โหมดที่หนึ่งอยู่นะครับเราก็เลื่อนไปโหมดที่เก้านะครับ แปดแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า มีเก้าแล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็กดยืนยันไปนะครับ ตัวนี้ เราจะเลื่อนมาที่จุดสีเขียวนะครับ แล้วก็สองจุด หลังนี้นะครับ ให้กดครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้ นะครับ ทั้งสองจุดนะครับ แล้วก็กดมาที่ปุ่มเก้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เราจะเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นโหมดการทำงานปกตินะครับ ซึ่งไม่ใช่โหมด แจ้งว่า ให้ โชว์ค่ากระแสรวมที่จ่ายไปทั้งหมดในแต่ละครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ โหมดที่ห้านะครับ เราก็กดยืนยันไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมา ตรงนี้ก็คือการเซฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ยืนยันการเซฟไปนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมาที่โหมด ปกติของมันนะครับ ที่ ส่งให้กับ ทุกท่านได้ใช้งานกันก็จะเป็นโหมดนี้นะครับ หรือมาจาก จีนนะครับที่เขาตั้งค่ามาให้เรานะครับมันจะอยู่โหมดนี้นะครับก็คือ อ่า มันจะดูได้แค่โวลต์กับแอมป์แค่นี้นะครับ หรือว่าปรับเปลี่ยนได้แค่สองค่านี้นะครับเพื่อให้สะดวกในการใช้งานของ บุคคลทั่วไปนะครับในโหมดนี้ ก็ ปรับแค่โวลต์แล้วก็ดูค่าแอมป์ก็พอนะครับเดี๋ยวไปกดผิดกดถูกนะครับก็ก็เลยให้ใช้โหมดนี้เป็นมาตรฐาน ครับทีนี้นะครับเมื่อเราจะ ต้องการเก็บข้อมูลนะครับในการทดลองอุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับ ว่าเราจ่ายโหลดไปกี่แอมป์นะครับในแต่ละครั้งที่ทำการจ่ายนะครับ หรือในแต่ละครั้งที่เราทำการชาร์จแบตไปนะครับ ว่า กระแสรวมมันกี่แอมป์นะครับแล้วไปคำนวณเป็นกี่วัตต์ก็ได้นะครับ ทีนี้ในการตั้งค่านะครับเราก็จะต้องปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เปิดใหม่เหมือนเหมือนเดิมที่เราปรับนะครับ กดแช่ไว้พักหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะดับ ทีนี้เมื่อเปิดใหม่นะครับก็กดแช่นะครับแต่ยังไม่ปล่อยนะครับจนกว่าจะขึ้นตัวอักษรแบบนี้นะครับ เราค่อยปล่อยนะครับ เมื่อ ขึ้นอยู่ที่หนึ่งนะครับเราก็ปรับไปที่เก้าเลยนะครับ เจ็ด แปด เก้านะครับอ่ามาถึงตรงนี้แล้ว เราก็ยืนยันไปนะครับว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโหมดที่เก้านะครับ เลื่อนไปอ่าสองจุดท้ายนี้นะครับ กดให้มันขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไปตัวสุดท้ายนะครับก็เลื่อนไปข้างบนอีก ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ กลับมาที่เก้าแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับไปที่โหมดห้านะครับฟังก์ชันที่ห้า เพื่อเซฟนะครับเจ็ด แปด หก ห้านะครับกดยืนยันเข้ามาในโหมดเซฟนะครับ แล้วก็ยืนยันการเซฟนะครับ เครื่องก็จะทำการบันทึกค่านะครับ อ่าครับ เท่านี้นะครับ เครื่องก็จะบอกกระแสรวมในการใช้โหลดให้เราแล้วนะครับ ครับในส่วนของผมนะครับ ก็คงต้องขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนโหมดแรกนะครับ มันก็จะบอกแค่ว่าตอนนี้เราจ่ายไปกี่แอมป์กี่โวลต์แค่นั้นเองนะครับ จะไม่บอกอผลรวมเหมือนฟังก์ชันนี้นะครับ ครับสำหรับผมก็คงต้องขอจบการแนะนำเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ สำหรับท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามทางช่อง นายช่างของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ